สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านพบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวชิตปากแปร กับ 12 คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 ครับสำหรับเพื่อนๆ FC ทุกท่านที่คอยติดตามชิตปากแปร ชายหนุ่มอารมณ์ดี สร้างรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะให้กับ FC มาโดยตลอด การถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆผ่านคลิปช่องชิตปากแปร 12 คลิปนี้ ยอดวิวยอดไลค์จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรกเดินทางตลอด ยอดวิว 9,468 ครั้งยอดไลค์ 2,400 ไลค์ คลิปต่อมาคนสวยใจดี พี่สาวหน้าตาดีคนนี้มีน้ำใจกับคาราวานลุงพลป้าแตนมากๆยอดวิว 7,804 ครั้ง ยอดไลค์ 1,800 ไลค์ คลิปต่อมาเจอของมักอร่อยจนคนดูต้องหิวตาม ยอดวิว 4,606 ครั้ง ยอดไลค์ 1,100 ไลค์ คลิปต่อมา ลุงพลบ่อน้ำตาแตกสาเหตุคืออะไร ยอดวิว 2,911 ครั้งยอดไลค์ 1,000 ไลค์ คลิปต่อมาพลังมดงานทีมลุงพลป้าแตนขนน้ำเพลินๆยอดวิว 1,564 ครั้งยอดไลค์ 519 ไลค์ คลิปต่อมา3ผู้นำอีกจุดหนึ่งที่รอเรา แฮชแท็กบ้านโค้งกุดหวาย ยอดวิว 3,353 ครั้ง ยอดไลค์ 992 ไลค์ คลิปต่อมาไมค์ลุงพลเขินแทนป้า ลุงพลจะปั้นคนนี้เป็นนักร้อง ยอดวิว 4,424 ครั้ง ยอดไลค์ 1,100 ไลค์ คลิปต่อมาฮะโน่นอะไรนะ ลุงพลลุงพันกับไมค์ที่หายไป ยอดวิว 2,817 ครั้งยอดไลค์ 881 ไลค์ คลิปต่อมามาเจอ FC ตัวยงที่บ้านเกื้องเหนือ ดีใจกระทบไหล่ลุงพล ยอดวิว 2,732 ครั้ง ยอดไลค์ 843 ไลค์ คลิปต่อมาฟังจากปากพวกเขารู้สึกอย่างไรกันบ้าง แฮชแท็กยูทูปเบอร์สายลุงพล ยอดวิว 12,817 ครั้งยอดไลค์ 3,200 ไลค์ คลิปต่อมาจุดสุดท้ายของคลิปนี้ ชาวบ้านมากันแน่นเหมือนเดิม ยอดวิว 3,146 ครั้งยอดไลค์ 980 ไลค์ คลิปต่อมามาแล้ว ยอดวิว 1258 ครั้ง ยอดไลค์ 2,500 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube กันบ้างครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2021 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องชิตปากแปมีจำนวน 77,700 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 35,590,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 4,781 ครั้ง คลิปวิดีโอช่องแอดชิดมีจำนวน 2,383 คลิป ถือว่าเยอะเลยนะครับ จำนวนคลิปที่แอดชิดได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ มาดูความแตกต่างจากสัปดาห์ที่แล้วครับ เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2021 จำนวนผู้ติดตามช่องแอดชิดมีจำนวน 77,400 คน และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 77,700 คน ผ่านมา 1 สัปดาห์ มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 300 คน ในส่วนของการเข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2021 มีจำนวนผู้เข้าชม 34,340,000 ครั้ง และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 35,590,000 ครั้ง จำนวนผู้เข้าชมเพิ่มมากขึ้นกว่า 125,000 ครั้ง ภายในระยะเวลา 1 สัปดาห์ สำหรับสัปดาห์นี้ ผู้ติดตามช่องแอดชิดเพิ่มขึ้นมากเช่นเคยครับ ยังไงแล้วเพื่อนสมาชิก FC ที่คอยติดตามช่องชิตปากแปร ก็คงจะต้องคอยให้กำลังใจแอดชิดกันต่อไปครับ ไม่ว่าจะเป็นการพบปะพูดคุยในไลฟ์สด ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะครับสำหรับแอดชิด ชายหนุ่มอารมณ์ดี ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ FC และผู้ชมทุกท่าน การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามรับชมข้อมูลสถิติ ยอดวิวช่องแอดชิด กันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ